นี่จะมาสับหน่อ ทำหน่อไม้ส้มเจ้า อันนี้ทำหน่อไม้ส้มไว้กิ๋นเมินๆ กิ๋นไว้ได้เป๋นปี๋เลยนะ ก็จะสับ สับ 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 เจ้า สับ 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 อันนี้หน่อส้มนี่จะเอาไว้กิ๋นหีบ เยียะสองอย่างเจ้า เยียะสองอย่าง เยียะแบบเอาไว้กิ๋นนาน กับเอาไว้กิ๋น เปิ้นฮ้องว่าใด เอาไว้กิ๋นหีบเนี่ย ไว้กิ๋นเร็วนี่นะเจ้า บ่กี่วัน 2-3 วันนี่ก็ได้กิ๋นละนี่นะ มันก็จะสับคนละอย่างเนาะ ถ้าเฮาเอาไว้กิ๋นเป๋นปี๋ มันก็จะสับแบบนี้เจ้า นี่แบบนี้ มันก็จะหยาบๆ หน่อยนึ่ง แล้วก็อันนี้คือสับ ส่วนอันนี้ก็คือเฮาสับเนี่ย ทำแป๊บเดียวได้กิ๋นเลยเจ้า บ่กี่วัน วันสองวันเนี่ย ก็จะได้กิ๋นเลย อันนี้ก็จะเอาไว้กิ๋น เอาไว้ไปแก๋งใส่ป๋าใส่ไก่ กิ๋นเร็วๆ นี่เจ้า นี่เสร็จแล้วเจ้า อันนี้ยกขึ้นอีก อันนี้คือหน่อส้มตี้จะเอาไว้กิ๋นเร็ว 2-3 วันได้กิ๋นเลย แล้วก็นี่ อันนี้คือหน่อตี้จะเอาไว้ทำใส่โหลไว้กิ๋นเป๋นปี๋เจ้า อันนี้นะ สับหยาบๆ นี่นะ คนละอย่างหันก่อ มันจะคนละอย่างนะเจ้า สับคนละอย่างเนาะ อันนี้ก็สับละเอียดหน่อยนึ่ง อันนี้ก็สับหยาบๆ เจ้า นี่ อันนี้เป๋นปี๋เด้นะ ไว้ได้เป๋นปี๋เจ้า อันนี้ 2 วันได้กิ๋นละ นี่ อันนี้ตี้จะเอาไว้กิ๋นหีบเน่อเจ้า ก็บ่ได้เยียะอะหยัง บ่ได้บีบได้กั้นหยังสักอย่าง ก็แค่เอาสับๆ เสร็จแล้วก็เอามาใส่ไว้ในภาชนะตี้เฮาจะดองเนาะ ตี้เฮาจะทำหน่อส้มนี่แหละ แล้วก็เอาใส่น้ำก่อแม่ ใส่น้ำ ใส่น้ำสะอาดนะเจ้า ใส่น้ำสะอาด น้ำกิ๋นเฮาเนี่ย เทใส่ไปเลย ง่ายๆ ง่ายๆ เจ้า ทำง่ายๆ เลย ใส่หื้อมันท่วมเลยเจ้า ใส่หื้อมันท่วมหน่อเนาะ เฮาก็จะเอามือกดๆๆ มันลง กดๆๆ ก็ใส่น้ำ แจ่ข้าว น้ำข้าวหมวกเจ้า น้ำเปิ้นฮ้องว่าน้ำข้าวหมวกเนาะ น้ำล้างข้าวนั่นเนาะ น้ำตี้แจ่ข้าวเหนียวเนี่ย ตี้มันอยู่ในหม้อตี้เฮาแจ่ไว้ แค่นี้เจ้า แล้วก็นี่นะ กด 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 กดไว้ฮ้องหื้อมันจ๋มน้ำ ไว้แค่นี้ประมาณ 2 วันก็ได้กิ๋นแล้วเจ้า ทำกิ๋นเองง่ายๆ ปลอดสารตวยเน่อ ปลอดสารพิษ ต่อไปก็ปิดฝาเลยเจ้า นี่ทำภาชนะเอาฝามาปิดไว้เนาะ เปิ้นก็จะเอาฝา ปิดฝาไว้จี้เนาะ นี่ ปิดไว้บ่ดายนี่เจ้า บ่ได้อะหยังแน่นหนาเลย นี่เป๋นหน่อไม้ดองตี้เฮาจะเอาไว้กิ๋นเป๋นปี๋เนาะ ตี้จะดองเป๋นปี๋ ก็สับเสร็จแล้ว เฮาก็จะเอามาแจ้น้ำไว้ก่อน 1 คืนเจ้า แจ้น้ำไว้ 1 คืน แจ้น้ำไว้ก่อนเนาะ ก็เอาน้ำแจ้ไว้เจ้า แจ้น้ำไว้ 1 คืน อันนี้เอาไว้กิ๋นนานเจ้า อันนี้ถ้าว่าจะกิ๋นได้แต๊ๆ มันจะแหมประมาณหมอกใดมันจะกิ๋นได้แม่
เกิ่งเดือนนี่ก็กิ๋นได้แล้ว
ประมาณเกิ่งเดือนเน่อเจ้า ประมาณ 1 เดือน อ๋อ 1 เดือนเนาะ อันนี้แจ้น้ำไว้ก่อนนะ อันนี้บ่ได้ทำก๋านดองเตื้อนะเจ้า เสร็จแล้วแจ้น้ำไว้ 1 คืน แล้วก็เดี๋ยววันต่อไป วันพรุ่งนี้เนาะ ตอน เราก็จะเอามากั้นเกลือ กั้นเกลือเสร็จแล้วก็จะเอาไปดองในโหลอีกทีนึ่งเจ้า เดี๋ยวมาดูกั๋นเนาะ ว่าจะทำยังไงต่อ